เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ชาวเน็ตครับเขาแห่เชียร์นะฮะว่าให้หัวหน้าพรรคของก้าวไกลเนี่ยเป็นน้องไอซ์โอ้โห น้องไอซ์บางบอนนะครับไอซ์รัชนกแหม ซึ่งตอนนี้ก็มีการแห่แชร์ภาพสุดเซ็กซี่ของเธอนะฮะว่าโอ้โหก่อนที่จะมาเป็นสสเนี่ยนะเธอเนี่ยนะแหมช่างนะครับหุ่นสวยงามเหลือเกินนะฮะหุ่นดีเหลือเกินนะโอ้ยนี่คนนี้ นะฮะ เออจริงๆไอ้หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นเป็นใครก็ได้นะมินว่า นะครับ นะเพราะเพราะคนสมัยนี้มันก็ ค่านิยมมันแปลกๆนะค่านิยมคือไม่ต้องอะไรมากหรอกครับขอแค่ให้เป็นแบบว่าอ่าหล่อๆสวยๆหน้าตาดีนะซึ่งตอนนี้ก็ส่งไหมสิริกัญญาใช่ไหม อืม นะครับ เออ <laughs> นะตอนนี้ก็มีแคนดิเดตอยู่สามคนใช่ไหมมีโรมรังสิมันนะครับมีอ่าวิโรจน์นะฮะตัวตึงๆนะครับก็มีอยู่แค่นี้แหละนะเพราะพรรคก้าวไกลก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพรรคที่ คนรุ่นใหม่เยอะนะครับคนรุ่นใหม่ นะ เออ เนี่ยฮะไอรัชนกก็ชาวเน็ตก็แห่เชียร์บอกเอ้ยเอาละไอรัชนกดีกว่า นะสวยดีถ้าเกิดว่าไอรัชนกเป็นหัวหน้าพรรคนะรับรองจะจะจะสวยงามมากนะครับจะซิ่งมากจะแซ่บมาก <laughs> นะโอ้จะได้ใจชายหนุ่มไปเยอะแยะเลยนะครับนอกจากจะได้คะแนนสาวกรี๊ดแล้วเนี่ยพิธาเนี่ยนะได้คะแนนแม่ยกเยอะ นะเพราะว่าหล่อนะไปไหนก็สาวก็กรี๊ดกรี๊ดการ์ดกรี๊ดการ์ดกรี๊ดการ์ด นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอาวิโรจน์มาเป็นเนี่ยสาวก็ไม่ค่อยจะกรี๊ดเท่าไหร่ นะเพราะตาแกโอ้โห โตซะขนาดนั้น ดูไปทางไหนก็อาจจะสาวๆอาจจะกลัวเกรงก็ได้หรือวิโรมเนี่ยโรมนี่ก็มีเมียแล้วนะครับ นะโรมนี่ก็ ยังไม่หล่อเท่าพิธา นะ ความหล่อนี่สู้ไม่ได้อืม นะ ฉะนั้นความหล่อเนี่ยนะครับในพรรคนี้ก็น่าเหลือแต่ไอติมไอติมแต่ว่าไอติมก็ยังอายุยังน้อยไปหน่อย ยังไม่ถึง เดี๋ยวรออีกสักนิดไอติมก็อาจจะเป็น นะแคนดิเดตนายกได้ต่อไป นะครับต่อไปขอให้ไอติมเนี่ยสะสมประสบการณ์ไปก่อนยังอายุน้อยอยู่ยังไม่เหมาะที่จะมาเป็นนายกแต่ไอนี่ก็ยังอายุน้อยอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็สวยนะครับสวยแล้วก็นะพูดจาได้แซ่บมากนะเออแซะสถาบันนี่สุดยอดมากนะครับ นะแกแซะสถาบันว่าอะไรนะ อยากสาวสายไฟสวยเหมือนมหาบรมราชวังเนี่ยนะฮะ ถูกใจด้อมส้มมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแอดมินก็ขอสนับสนุนให้ไอซ์เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคดีกว่าดีกว่าอับดีกว่าไหมไหมไม่ค่อยเถอะ นะ สวยแพ้น้อยกว่าแล้วกันนะครับ เออสวยสวยแพ้สวยน้อยกว่าไอซ์อ่ะ <laughs> ส่วนเรื่องความคิดความเคิดอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายหรอก นะพรรคก้าวไกลก็มีตัวใหญ่อย่างเดียวแหละยกเลิกยกเลิกยกเลิกนะ อืมไอพิธาก็ไม่ค่อยจะเห็นมีวิสัยทัศน์อะไรมากมายหรอกครับนะส่วนมากก็จะมีแต่ยกเลิกยกเลิกเท่าเทียมกดทับอยู่ท่องไว้อยู่อย่างเงี้ยแหละนะวกไปวนมาอยู่เผลอๆสุดท้ายก็ไปนู่นน่ะสองสี่เจ็ดห้า <laughs> วนเวียนอยู่สองสี่เจ็ดห้านั่นแหละ นะฮะ เออไอ้นโยบายพรรคเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกเดี๋ยวก็แก้รัฐธรรมนูญเดี๋ยวก็ยกเลิกเดี๋ยวจะเอาเท่าเทียมจะเอาอ่า นะเอากฎหมายไอ้อะไรวะเปลี่ยนแปลงวันชาติอะไรเงี้ยนะฮะอืม วนเวียนอยู่แค่นั้นแหละครับมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะที่จะพัฒนาประเทศอะไรมากมายนะนโยบายที่หาเสียงไปก็ไอ้สวัสดิการอะไรก็ทำไม่ได้ก็บอกแล้ว นะฉะนั้นเอาเอาสวยเอาแซบไว้ก่อนนะแอดมินนะเชียร์ขาดใจเลยนะเอาไอรัชนกดีกว่านะ เออ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ